ตอนเนี้ย women empowerment มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ผู้หญิงทุกคน คือแทบจะไม่ต้องห่วงผู้หญิงแล้วอะ
อืม <chuckles>
แทบจะไม่ต้องห่วงผู้หญิงแล้วผู้หญิงคือแบบ
<chuckles> ห่วงผู้ชาย
ผู้ชายแล้วตอนนี้
ห่วงผู้ชายและอันนี้ไม่ใช่
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่โจ๊กนะ
ค่ะ
อืม
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ชายเริ่มอะไรอะ resent อะผู้หญิงการที่เราไม่ให้เด็กผู้ชายคนหนึ่งร้องไห้ออกมา
อ๋อ
หรือแสดงความรู้สึกในใจในที่ที่ปลอดภัย และก็ในที่ที่ normalize อะทุกวันนี้ก็ยังมีแม่บ้านเหมือนกัน ลูกชายเอ่อล้มแล้วก็เลือดออก ไม่ได้ไม่ได้ผู้ชายต้องห้ามร้องไห้
เออ
อ้าวค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยซินดี้ก็ต้องเบรกเขาเหมือนกัน
อืมๆลูกผู้ชายไม่ร้อง
ลูกผู้ชายไม่ร้องตราบใดที่เรายังสร้างความความหวังว่าผู้ชายห้ามร้องไห้หรือต้องแข็งแกร่งตลอดเวลานี่คือจุดเริ่มต้นของ
อืม
toxic masculinity เพราะเขาจะไม่มีวันที่จะแบบ
อาค่ะ
ฉันรู้สึกไม่โอเค
อืม
ฉันเหนื่อย
อืม
ฉันนู่นนี่นั่นเขาจะต้องแบบกูเป็นผู้ชาย
อืม ค่ะ
มันมี
ตลอดเวลา
ใช่
expectation
ใช
ใช่
บางอย่างที่เขาต้อง
่
Stereotype ไง
fulfill อะไรเงี้ย
แล้วการที่ผู้ชายไม่สามารถปลดปล่อยความรู้สึกเหล่านี้ได้ บางครั้งมันก็จะออกมาในทางที่
อา
ผิดๆ อาจจะเป็นความรุนแรง
อืม
หรืออาจจะเป็นการเอ่อเหยียดหยามอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
mental health มันเป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่ว่าจะเพศอะไรก็แล้วแต่
อืม